เออนั่นนะอ่ะ นี่นะครับอืม ก็ทักทายนะครับอืม <laughs> เจ๊เจ๊เดี๋ยวจะไปอนุสาวรีย์เหรอไปกี่โมงอ่ะ
แล้วก็พักหนึ่ง
เหรอ
เห็นพี่อะไปไหม
ไม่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 ไปครับเดี๋ยวผมจะไปนั่นเพราะว่าแบตแบตผมจะหมดแล้ว
นี่
ครับผมสวัสดีครับผม
ตอนนี้ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะ
เจอแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผม ครับช่วงสิบสามนาฬิกา
รู้ว่าพี่ตรงศาลาตรงไก่ทอดเลยนะ
คนดูยังเยอะอยู่เลย
ครับก็แล้วแล้วแต่พี่
เยอะเยอะอยู่ไหม
สามสามพันแปดครับ
อัน
อืมแล้วแล้วแต่พี่โอเดต
เก็บก่อน
ครับครับ
เก็บ
ครับผม เดี๋ยวดูเอ่อชมบรรยากาศที่นี่ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ ครับเดี๋ยวพาลูกเพจนะชมบรรยากาศที่นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผม อืม โทษนะครับป๋าโทษนะครับผมนะครับ
น้ำมากเลย
โอเค ตั้งแต่ผมเดี๋ยวผมก็จะเดินเลยไปเรื่อยๆนะเพราะว่าผม เอ่อ ไม่เดี๋ยวเอ่อไปทำธุระแล้วอีกแบตมันจะหมดแล้วด้วยไง
เจอกันพี่
อืมเพราะว่าแบตมันจะหมดเพราะว่าผมไปต่อไม่ได้หรอกแบตหมด ครับแต่ว่าผมก็จะเก็บรายละเอียดนะครับท่านผู้ชมครับสามพันท่านนะ เต้อีกแล้วครับมาอยู่นี่อีกแล้ว
ก็เห็นภาพก็คือพี่เต้พาน้องนั่งเรือออกไปลุงผมก็ขับเรือออกไปแล้วก็ไปทำอยู่ตรงนั้น เราก็นั่งรอกันจนก็จะถึงบ่ายโมงศพลอยมาก่อนหน้านี้มันมีศพปลาสวายตัวใหญ่ขาวโพลนลอยมา เราก็ให้ทีมวิ่งไปดูแล้วมันเป็นปลาตัวใหญ่แล้วก็เลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่ก็กลับมาก็กลับมานั่งกันต่อ สักพักเดียวก็มีน้องเนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่ไกลว่าลอยขาวมาแล้วก็คิดว่าเป็นปลาแล้วนั่งคุยกันไม่ได้สนใจอะไร คือลอยมาใกล้จะถึงโป๊ะแล้วอีกนิดเดียวเองอ่ะเนี่ยห่างจากโป๊ะแค่หน่อยเดียวเองอ่ะก็พอดีมีมีเรือของพี่เขาผ่านมาแล้วเขาก็ ตะโกนเรียกเลยว่าใช่ศพน้องแล้วอ้าวเราก็เลย เราไปหากันไปห้ากิโลสิบกิโลแต่ดูสิสุดท้ายน้องลอยมาแค่หน้าโป๊ะนี่เองเลยซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่ ที่น้องเขาทำพิธีลอยพวงมาลัยก็เป็นความบังเอิญที่แบบ น่าขนลุกตอนแรกผมขนลุกเลยนะเพราะว่ามันเป็นจุดเดียวที่ทำลอยพวงมาลัยเลย
ตอนที่ไปดูน้องตอนนั้นน่ะค่ะพี่ยอดน้องเป็นยังไงบ้างสภาพ
น้องก็ลอยมาในชุดนั้นเลยนะครับเป็นชุดเดียวกับที่เราเห็นในคลิปเลยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราระวังหลังจากที่ยืนยันว่าเป็นน้องแน่นอนเนี่ยพวกเราก็ป้องกันให้โดยการที่เอารีบเอาผ้าคลุมเอาอะไรเพราะเราไม่อยากให้เห็นอยากให้ทุกคนจำภาพของน้องใน ในภาพที่สดใสสวยงามมากกว่า ภาพนี้ถือว่ายืนยันว่าเป็นน้องก็ถือว่าโอเคแล้วเราพบร่างน้องพี่ไทยนะพี่ไทยกำลังจะกลับมารวมทีมเพราะเราต้องการเอาเรือมารวมทีม
ค่ะ
พี่ไทยกลับมาพอดีก็เลยพี่ไทยก็เลยเป็นคนเข้าไปลากเอาเอาร่างน้องกลับเข้ามา โดยการที่ขอให้ห่อเอาผ้าคลุมร่างน้องให้ให้อย่าให้ใครเห็นภาพที่มันไม่ไม่น่าดูเลยนะครับ
อืม
ก็
ตามร่างกายมีบาดแผลจากใบพัดเรือมีไหมคะ
เราไม่ได้เห็นบาดแผลใดๆนะครับแต่ว่าที่ผิดสังที่เป็นจุดหนึ่งที่ชัดเจนเลยก็คือชุดชุดของน้องที่ใส่อยู่มีดินโคลนอยู่นะครับมีดินโคลนอยู่เปื้อนอยู่แผ่นหลังก็แสดงว่าชัดเจนว่าน้องเนี่ยก้นจมลงไปที่ก้นเจ้าพระยาไปเลอะโคลนอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็พอถึงเวลากำหนดอย่างที่บอกนะครับว่าน้องก็ลอยแล้วก็เป็นรอยในลักษณะที่เราเห็นก็คือครึ่งตัวเพราะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็คือจะลอยขึ้นมาแล้วก็มันนี้มันมากกว่าสาม สามสิบชั่วโมงแล้วก็คือสภาพน้องก็คือดันขึ้นมาให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับคือครึ่งตัวแล้วนะครับ
ตลอดระยะเวลาสองวันเนี่ยค่ะพี่ยอดที่เราระดมทีมค้นหามาพี่ยอดอยากจะพูดอะไรที่เป็นความในใจบ้างไหมคะพี่ยอด
อยากจะบอกอย่างนี้นะผมอยากให้เหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ให้สูญเปล่าเราเสียชีวิตไปมากมายอยากให้ทุกคนตระหนักว่าความที่เราไม่ใส่ชูชีพเวลาที่เราลงเรือเนี่ย มันเป็นเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินหรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เรา สูญเสีย ถ้าเราลงเรือแล้วเราทุกครั้งเราไม่ประมาทอ่ะเราเราใส่ชูชีพซะนะมันก็จะทำให้ ให้ หนักเป็นเบานะบางครั้งถึงแม้สลบหรืออะไรก็ตามก็ยังลอยให้เราได้ได้ไม่จมน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราขอแสดงความเสียใจนะและพวกเรายินดีที่จะช่วยจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยและก็อยากฝาก ความสูญเสียนะครับความสูญเสียบทเรียนราคาแพงถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงมากๆเนี้ย เป็นเรื่องเตือนสติเตือนใจกับทุกๆคน